ใครนะครับที่ชื่นชอบการทำอาหารอยู่แล้ว แล้วก็มองหาเกมแนวทำอาหารอยู่เนี่ยคือต้องลองเล่นเกมในคลิปนี้กันได้นะครับสำหรับ 10 เกมแนวจำลองการเป็นเชฟทำอาหารสุดหรูที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับก็ว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะครับก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์เหมือนเคยนะครับแล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนผมในช่องทางต่างๆนะครับสามารถสนับสนุนผมได้ที่ตัวของสมัคร Membership หรือว่าจะเป็นขอบคุณในแต่ละคลิปมาได้ หรือว่าจะเป็นการดูคลิปไม่จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
To see if you were down, whatever, that ended together. But baby, know that I'm good either way. What happened to forever?
ก็มาอยู่สำหรับเกมแรกกันนะครับ เกมแรกนี่ใครที่มองหาเกมทำอาหารแนวสไตล์ซูชิอยู่นะครับ ก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Panda Sushi Restaurant นะครับเนาะถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็สำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้เล่นเป็นตัวของสัตว์ต่างๆ ที่จะมาทำอาหารนะครับ ซึ่งตัวเกมจะเป็นธีมซูชินะครับก็คือเราเนี่ยสามารถเลือกอาหารแนวสไตล์แนวนั้นมาทำได้เลยนะครับ เกมนี้จะมีเมนูที่เยอะมากมายให้เราไปทำกันนะครับ แล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยจะเป็นภาพกราฟิกออกแนวน่ารักน่ารักหน่อย ภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับเนาะสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปเล่นกันได้ แล้วก็มีการตกแต่งตัวละครด้วยนะครับ ก็จะมี 4 ตัวละครที่เราเนี่ยจะได้ไปลองเล่นกันนะครับเนาะก็มาอยู่สำหรับเกมที่2นะครับเกมที่2เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าใครที่เคยดูรายการ MasterChef นะครับแล้วก็มาหาเกมในตัวของรายการ MasterChef อยู่นะครับก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า MasterChef Let's Cook นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ทำออกมาเนี่ยคล้ายตัวของ MasterChef เลยมีการสั่งเมนู มีการทำให้มีกรรมการนะครับที่จะคอยตัดสินเมนูของเราด้วยนะครับแล้วก็แต่ละเมนูเนี่ยก็จะมีความยากแตกต่างกันไปด้วยนะครับเนาะตัวเกมนะครับจะมีเมนูต่างๆ ที่ให้เราเลือกเล่นนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับจะเป็นการเล่นด้วยระบบแนวตั้ง มีการจัดทำกรรมวิธีต่างๆ ให้เราเนี่ยสามารถทำอาหารได้ดีนะครับมีการคอมเมนต์ตัวของอาหารของเราด้วยว่าเป็นอะไรยังไงจากกรรมการ ส่วนตัวเกมนี้นะครับไม่มีใน Play Store มีเฉพาะใน Apple Arcade เท่านั้นถึงที่จะเล่นได้นะครับ แล้วก็ตัวเกมจะมีการเลือกเสื้อตัวละครด้วยมีการตกแต่งตัวละครด้วยเหมือนกัน ภาพกราฟิกมันจะออกแนว polygon นะครับ ใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็ไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ อย่างเกมภาคต่อกันบ้างนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า TO-FU Oh! SUSHI 2 นะครับ เกมนี้นะครับมี 2 ภาคนะครับ ใครที่ต้องการเล่นภาคแรกก็เข้าไปเล่นกันได้ เกมนี้เป็นเกมที่ ทำซูชิโดยตรงนะครับที่จะทำให้ลูกค้าแบบว่าซึ่งหน้าเลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีการ create ซูชิของเราอย่างมากเลยนะครับก็คือเราเนี่ยสามารถเอาอะไรใส่ไปก็ได้นะครับเนาะเมื่อเราใส่ไปแล้วก็เอาให้ลูกค้ากินว่าเกิดเป็นอย่างไรนะครับตัวเกมยังมีระบบการถ่ายรูปที่จะเอาหน้าของเราเนี่ยไปทำซูชิได้เหมือนกันมีการอัปเกรดตัวของซูชิเหมือนกันนะครับมีอะไรต่างๆให้เราทำค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดเล่นกันได้นะครับเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะครับเนาะก็เอาใจก่อนที่ชอบการทำอาหารแบบฟาสต์ฟู้ดอยู่นะครับก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Kawaii Kitchen นะครับสำหรับตัวเกม Kawaii Kitchen นะครับจะเป็นเกมที่จะอยู่ในธีมอาหารฟาสต์ฟู้ดซึ่งฟาสต์ฟู้ดมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีตั้งแต่ตัวของแฮมเบอร์เกอร์เองนะครับตัวของสลัดหรือว่าเฟรนช์ฟรายหรือว่าพวกอาหารที่กินง่ายๆจะอยู่ในเกมนี้ค่อนข้างจะเยอะเกมนี้มีการทำชาด้วยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าภารกิจของตัวเกมเนี่ยให้เราทำอะไรกันบ้างตัวเกมจะเป็นเกมที่เล่นง่ายๆเล่นชิลๆนะครับแล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนะครับแต่ว่าตัวเกมจะมีการจับเวลาด้วยในแต่ละด่านนะครับเนาะตัวเกมก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้ภาพกราฟิกจะเป็นภาพกราฟิกออกแนว 2D นะครับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเกมต่อมาเนี่ยใครที่มองหาเกมที่เป็นการทำอาหารแบบย่างเนื้อสเต็กอะไรต่างๆเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า King of Steak ASMR Cooking นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเชฟ ที่จะทำอาหารเกี่ยวกับเนื้อโดยเฉพาะเลยนะครับก็คือเราอาจจะต้องหั่นซอยหรือว่าจะเป็นการทุบหรือว่าจะเป็นการปรุงเนื้อของเราให้มีความอร่อยอร่อยแล้วก็นำไปให้คนนะครับในการกินเนื้อนะครับตัวเกมเนี่ยเมื่อเราอัพเวลไปเรื่อยนะครับมันก็จะมีพวกอุปกรณ์ตกแต่งหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่จะอัพให้เราเนี่ยได้ใช้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเนาะเกมทำอาหารแนวสไตล์เกาหลีกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Load Mama Street Food Tycoon นะครับเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เปิดมานานแล้วนะครับแต่ว่ายังมีคนเล่นเยอะมากๆเพราะว่าตัวเกมจะมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับแล้วก็มีการทำอาหารก็เยอะเหมือนกันมีการอัปเกรดตัวละครด้วยนะครับเนาะตัวเกมนะครับจะอิงจากอาหารทางโซนเกาหลีนะครับก็จะมีพวกอะไรต่างๆกุ้งทอดที่เกี่ยวกับตัวของประเทศเขาก็ตัวเกมจะมีระบบต่างๆให้เราไปเลือกเล่นนะครับมีทั้งระบบที่เป็นหนีตำรวจด้วยนะครับมีการกันขโมยหรือว่ามีการคิดตังค์ใช้เครื่องคิดเลขคิดตังค์ตัวของ NPC ก็ได้เหมือนกันก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเหมือนกันเลยจะเป็นเกมทำอาหารที่เกี่ยวกับการผัดผัดทอดๆกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Cooking Papa Cook Star นะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเชฟคนหนึ่งที่จะเป็นอยู่ในตลาดกลางคืนนะครับทำอาหารเกี่ยวกับผัดผัดทอดๆนะครับก็อาจจะเป็นพวกตัวของผัดหอยผัดอะไรต่างๆแต่ว่าการผัดในตัวเกมนี้ก็อาจจะไม่ได้มีแค่ตัวของการผัดเท่านั้นมันก็อาจจะมีสูตรอาหารอื่นๆที่อาจจะเป็นตัวของแกงกะหรี่หรือว่าอันอื่นที่จะเพิ่มเข้ามาขึ้นอยู่กับการเล่นของเราว่าจะไปถึงจุดไหนนะครับเพราะว่ายิ่งเราเล่นเยอะนะครับมันก็จะมีเมนูใหม่ๆมาให้เราทำค่อนข้างเยอะเหมือนกันเกมนี้นะครับมีภาพกราฟิกภายในเกมมันจะเป็นภาพออกแนว 2D การ์ตูน art หน่อยๆนะครับแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองก็ระบบเกมก็จะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะก็มาอยู่สำหรับเกมที่คนหลายคนหรือว่าใครหลายคนน่าจะเล่นอยู่หรือว่าเคยเล่นมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นเกมตำนานอีกเกมหนึ่งนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Cooking Mama Let's Cook นะครับสำหรับ Cooking Mama Let's Cook เนี่ยจะเป็นเกมทำอาหารที่ต้องเรียกว่ามีเมนูเยอะมากมายนะครับแล้วก็จะมีกระบวนการหรือว่ากรรมวิธีต่างๆที่เราเนี่ยได้ไปสัมผัสกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีการจับเวลาด้วยนะครับว่าเราทำในแต่ละกรรมวิธีเนี่ยทำอย่างไรมีการจับเวลาแล้วก็เมื่อเราทำเสร็จก็จะมีเมนูให้ไปเสิร์ฟตัวของลูกค้าก็จะได้ตังมาซื้อตัวของเมนูต่างๆที่ปิดอยู่นะครับเนาะแล้วก็กราฟิกภายในเกมก็จะเป็นภาพกราฟิกออกแนว polygon นะครับเนาะใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับสามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ โอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมที่ 9 กันแล้วนะครับซึ่งเกมที่ 9 นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมแนวทำอาหารที่สมจริงที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับสำหรับมือถือก็คือ Cooking Simulator Mobile Chris นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวเกมนี้เป็นเกม PC ที่บอกออกมามือถือนะครับแล้วก็ในการทำอาหารต่างๆเราต้องไปเดินหยิบตัวของอุปกรณ์เองเนื้อผักอะไรต่างๆเมนูเองเพื่อจะมาทำเองนะครับในการหั่นด้วยก็ทำเองทั้งหมดเลยเป็นเกมที่ทำออกมาได้สมจริงมากๆแต่ว่าตอนนี้ใน Play Store ผมไม่รู้ว่ามันหายไปไหนซึ่งตอนแรกมันก็มีอยู่นะครับในตอนเปิดตัวมาแต่ซึ่งมันก็นานแหละแล้วก็ตอนนี้ก็หายไปก็แต่ว่าตอนนี้ก็มีให้เราได้โหลดอยู่ในลิงก์แท็บๆนะก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้แต่ว่าตัวเกมเนี่ยครับต้องบอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบแบบเกมสมจริงเมนูสมจริงทำสมจริงก็คือเกมนี้นะครับทำได้ออกมาได้ค่อนข้างสมจริงมากๆเลยก็ภาพกราฟิกภายในตัวเกมก็ถือว่าสวยนะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่1นะครับเนาะ สำหรับเกมสุดท้ายนี่ก็จะมีชื่อว่า The Cook 3D Cooking Game นะครับ สำหรับตัวเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมออกแนวคล้ายตัวของสเต็กเลยนะครับแต่ว่าตัวเกมนี้จะมีเมนูเยอะกว่าตัวนั้นนะครับก็คือเราเนี่ยสามารถหั่นผักหั่นอะไรต่างๆแล้วก็เอามาผัดเองแล้วก็นำไปให้ลูกค้า ก็ได้เหมือนกันมีการปั่นอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งอุปกรณ์นะครับที่จะมาให้เราได้เล่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยเล่นไปได้เยอะเท่าไหร่นะครับยิ่งเราเล่นเยอะนะครับก็จะมีอุปกรณ์ที่จะให้เราทำอาหารค่อนข้างจะเยอะเช่นเดียวกันนะครับเนาะใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับ 10 เกมแนวทำอาหารไม่ใช้เน็ตที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกันแล้วก็แชร์ไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม